สวัสดีค่ะเด็กๆ พบกันอีกแล้วนะคะ เด็กๆ ได้ดูคลิปเกี่ยวกับวันแม่ไปแล้วนะคะ เด็กๆ ต่อไปเรามาเล่นเกมกันดีกว่า ถ้าเด็กคนไหนพร้อมแล้ว ไปกันเลย สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะ เรามาเล่นเกม วันแม่แห่งชาติ เด็กๆ พร้อมกันแล้ว ไปลุยกันเลยค่ะ ข้อที่ 1 วันแม่ตรงกับวันที่อะไรในเดือนสิงหาคม A วันที่ 11 B วันที่ 12 C วันที่ 13 จับเวลาค่ะ หมดเวลา เฉลย ข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือ ข้อ B วันที่ 12 สิงหาคมค่ะ ข้อที่ 2 ดอกไม้ชนิดใด แทนสัญลักษณ์วันแม่ A ดอกมะลิ B ดอกพุทธรักษา C ดอกกุหลาบ จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะเด็กๆ ข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือ A ค่ะ ดอกมะลิ ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 3 วันแม่ตรงกับวันพระราชสมภพของใคร A B หรือ C ค่ะ จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ข้อที่ถูกต้องคือ C ค่ะ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงค่ะ ข้อต่อไป กิจกรรมที่ควรปฏิบัติในวันแม่คือภาพใด A กราบแม่ B เล่นคอมพิวเตอร์ C ทะเลาะกันกับน้อง จับเวลาค่ะ หมดเวลาแล้วค่ะ เฉลย ภาพที่ถูกนั่นคือ A ค่ะ กราบแม่ ข้อที่ 5 สิ่งที่ลูกควรทำให้คุณแม่มีความสุข คือข้อใด A ทะเลาะกัน B ตั้งใจเรียน C เล่นมือถือ จับเวลา หมดเวลาค่ะ เฉลย ข้อที่ถูกต้องนั่นก็คือข้อ B ถูกต้องแล้วค่ะ ข้อที่ 6 พระราชกรณียกิจของพระราชินีคือข้อใด A ตากผ้า B ซักผ้า C ดูแลประชาชน จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ ข้อที่ถูกคือ C ถูกต้องค่ะ ข้อที่ 7 นะคะ ภาพใดคือการแสดงความรักต่อคุณแม่ A เถียงคุณแม่ B กอดคุณแม่ C ร้องไห้ให้คุณแม่ จับเวลา หมดเวลาแล้วค่ะ ภาพที่ถูกต้องนั่นก็คือ ภาพ B กอดคุณแม่ถูกต้องค่ะ จ๊ะเอ๋เป็นยังไงคะเด็กๆ สนุกไหมคะ เกมวันแม่แห่งชาติ Kru Toon เห็นว่าเด็กๆเนี่ยหลายๆ คนตอบถูกทุกข้อเลย ยอดเยี่ยมมากเลยค่ะ ดังนั้นเดี๋ยวเราจะเจอกันในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย